ปั่น รอบสอง ว่าจะใส่เครื่อง หยอดบ่ได้ฝนตกห่ำดินเปียกซะบาดนี้เครื่องหยอดบ่ได้ได้เครื่องเดียว ก็เลยใส่ ใส่โรตารี่มาปั่นใหม่อีกรอบสองบัดนี้ว่าอันพ่นเอาแล้วพ่นเรียบร้อยแล้วบัดนี้ เรียบร้อยดีบัดนี้เจ้าอย่าจื้อ ก็เลยได้อันนี้เอาซะ เออเนียนๆครับเนียนๆ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสามครับ ชมฝีมือการปั่น เป็นจั่งใด อันนี้ปั่นรอบสองครับ นั่นคือรอบแรกครับรอบแรก นี่ พอไปวัดไปว่าได้บ่ฝีมือ ก็บ่งามปานใดครับก็ ยังต้องพัฒนาไปอีกไกลนะครับส่ำนี้บ่ถือว่างามครับ ฝั่งนั้นมันแก่น้อยเนาะเดี๋ยวเราสิโค้งหม้องนั้นเอา โค้งหม้อง เอ้ยทางโค้งนี่ปั๊บโลดนะพอดีบัดนี้ จั่งถอยเก็บเอา โอ้เสียงท่อกะ อันนี้บ่บ่บ่แม่นท่อลั่นนะครับ มันเป็นท่อเดิม อ่าท่อภาคเดิมครับแต่ว่าท่อนี่ก็ เป็นสามนิ้วครับ ท่อออกมาเป็นสามนิ้ว เนี่ย เห็นบ่ มองห้อยอัน ห้อยสกีตัวนี้ก็เรียบเปี้ยถ้าเราถอดออก ไปแล้วครับ ทักทายกัน สำหรับเพจ Dream service mdf และก็ทาง YouTube Dream service mdf ไปเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด Subscribe ให้นำนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นำ อันนี้มือใหม่ครับ มือใหม่หัดขับเด้นี่ หัดปั่นได้ยังบ่พออีหยังอยู่ อ่านหน้างานกันยังบ่บ่เป็นนะฮะ ก็ต้องมายืนบอกอยู่นี่ ยามใดมันสิเป็นบ่นี่ <laughs> คันปั่นแนวนี้ได้อยู่ครับ แต่ว่ายามอ่านหน้างานแบบ ยามเปิดงาน ยามปิดงาน แล้วก็หน้าแต่ละแปลงเนาะ มัน หาลางแปลงก็เป็นรูปบักข่าง หาลางแปลงก็ทรงกลมทรงรีก็ว่ากันไป บ่ บ่แม่นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า บ่แม่นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส มันก็ยังอ่านหน้างานบ่เป็นก็ต้องสอนกันไปครับ ต้องหัดครับ ต้องหัด ของมันนี้ต้องหัดเด้ คันบ่หัดเนี่ย หรือบ่เบิ่งคลิปดู๋ๆเนี่ย หรือบ่เบิ่งเขาปั่นดู๋ๆเนี่ย มันจะอ่านหน้างานบ่เป็นครับ มันจะอ่านหน้างานยากว่าเราสิเข้าจั่งใด ออกจั่งใด เริ่มจั่งใด จบจั่งใดเนาะ โอ้ สุดยอด เห็นบ่นะ เนี่ย ไอ้ตัวสกีเนี่ย ตัวของลูกปืนมันก็ มันก็สีคือกันนะครับ มันก็สีคือกัน แต่ว่าตัวอัน อันลูกปืนมันก็มีตัวกันอีกเทื่อนึงอยู่ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดเหล็กเสริมเข้าไปอีกนะ เฮ็ดเหล็กแบบ เหล็กป้องกันน่ะ อ่า เสริมเข้าไปอีก ห่วย มันก็สิบ่ทะลุเร็วปานนั้นดอก คันว่ามันทะลุเร็วปานนั้น ผมก็บ่อันนี้แหล้วเนาะ ผมก็เบิ่งเหลี่ยมเบิ่งลายมันอยู่ให้เห็นว่าก็ได้ เราก็ต้องหาเหล็กอะมาเสริม ถ้าอยากให้มันอยู่ได้โดนเนาะ มันสีกับอัน กับดินนี่เนาะ มีอิหยังแหน่มันสิบ่อันนั้นแหน่เดี๋ยวนี้ แต่สกีก็ ฝั่งซ้ายสีกับดินขนาดปีเดียวเดะนะ ออกงานฤดูกาลเดียว มันก็ยังลงไปหลายเนาะ มันก็มีวิธี วิธีแต่งครับ วิธีแต่งแล้วก็วิธีแก้ครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียกันไป เราใส่สกีมันก็มีข้อดี แล้วก็มีข้อเสีย เราถอดออกมันก็มีข้อดีก็มีข้อเสียคือกัน แล้วเราใส่สกี มันมีรอยเราก็มีวิธีแก้คือกัน เราถอดออกมันก็มีวิธีแก้คือกัน อ่า แก้ตัวเพื่อที่สิให้ไอ้ตัวเว้าลูกปืนมันสึกหรอช้าลงเนาะ เราต้องหาเหล็กมาใส่ เดี๋ยวต้องหาเหล็กใส่ อ่ะคลิปนี้ก็มาเจอกันเพียงส่ำนี้นะครับ เดี๋ยว ผมไปหากินน้ำก่อนคอแห้งแล้วตอนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับ สวัสดีครับ